สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกแฟนหมัดมวยทุกท่านครับเดินทางมาถึงคู่ที่สองของรายการของมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฝ่ายแดง เอฟ สามสิบห้า ราชานนท์นะครับปะทะเดือดกับเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์ ฝ่ายแดง เอฟ สามสิบห้า ราชานนท์นั้นเป็นรุ่นน้องครับสมาชิก เป็นรุ่นน้องราวๆสามปีนะครับสิบแปดปีจากโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์ครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเซนติเมตรหกสิบกว่าไฟบนผืนผ้าใบ หกสิบเอ็ดกิโลกรัมปล่อยๆเป็นมวยขวาฝีมือนะครับนะอาวุธหลากหลายเข่าในเหนียว ซ้อมอยู่ที่ชอเกตวินาดินแดงครับ ฟอร์มของทาง เอฟ สามสิบห้า ราชานนท์นั้นแพ้น็อกยกที่สามให้กับยอดโอทีสบุญมีฤทธิ์ ในพิกัด หนึ่งร้อยสิบเก้า แล้วมาชนะคะแนนนะครับพรพิทักษ์สภูมิพัฒน์นะครับในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง หลังจากนั้นมาก็มาแพ้ให้กับพรพิทักษ์อีกครั้งหนึ่งในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม หนที่สามนะครับ หนที่สามเนี่ยจัดมาเจอกันที่ช่องเจ็ดสีนะครับเพื่อให้หายคาใจนะครับ ก็กลับมาชนะพรพิทักษ์สภูมิพัฒน์ที่ช่องเจ็ดสีเป็นครั้งสุดท้ายครับในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปอนด์ ในขณะที่คู่ชกเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวัง ยี่สิบเอ็ด ปีจากรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรหกสิบกว่าไฟบนผืนผ้าใบด้วยเช่นเดียวกัน หกสิบเอ็ด กิโลกรัมปล่อยๆเป็นมวยขวาฝีมือ ระยะประชิดหมัดศอกสวนแรงเก่าเก๋าเกมครับซ้อมอยู่กับสีเสื้อสีข้างคนจัดเกียรติเพชรครับ ในฟอร์มของเขานั้นก็คือชนะน็อกยกที่สี่นะครับสายรัตนะพีเคแสนชัยมวยไทยหนึ่งร้อยยี่สิบหก ชนะคะแนนแพตตี้โสพงษ์อมรในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหก แล้วมาชนะน็อกยกที่สี่นะครับ ทองพยัคฆ์นะครับ สิทธิ์หลวงพี่น้ำฝนในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้า สังเกตดูว่าสามไฟหลังของเสมอสิงห์นั้นจะต่อยเวทที่ใหญ่กว่า นะครับนะ วันนี้มาเจอกันนะครับสมาชิกคู่นี้ก็ เอฟ สามสิบห้า ราชานนท์เองก็มาโชว์ฟอร์มไว้ที่ช่องเจ็ดสีเป็นครั้งแรกก็โชว์ฟอร์มไว้ชนะพรพิทักษ์ วันนั้นพรพิทักษ์เองก็ เหมือนกับว่าอาวุธช้าอาวุธเบาครับสมาชิก เสียงเชียร์กองเชียร์ทีมรองนี่เสียงดังเชียร์ดังสนั่นดันสู้นะครับ แต่ว่าเจ้า เอฟ สามสิบห้า ราชานนท์ก็ต้อนชนะไปแบบไม่ยากครับ แต่วันนี้เมื่อมาเจอเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังซึ่งเป็นมวยเจ้าที่เจ้าถิ่นเจ้าบ้านเนี่ยนะครับนะ นะชกอยู่ช่องเจ็ดสีเป็นประจำและฟอร์มสดครับสมาชิกสามฟอร์มหลังนั้นสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็น อาวุธนั้นหลากหลายเก่าก็เก็บอาวุธหนักแรงศอกนั้น เชื่อขนมกินได้ วันนี้นะครับเป็นโจทย์ยากสำหรับ เอฟ สามสิบห้า ราชานนท์ นะครับนะ ถ้าหากว่าไม่มีอะไรในกอไผ่ถ้าไม่ฟันศอกอาวุธช้ายืนให้ชกให้เตะ อย่างที่ผ่านมาก็ ก็ต้องดูกันในทรงในเหลี่ยมอีกครั้งหนึ่งแต่เชื่อว่าดราม่าก็เริ่มมีแรงกันพอสมควรก็ไม่น่าจะเกิดเรื่องอะไรที่มันซ้ำๆเบื้องต้นเข้าไปที่เสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังครับ จะใช้ธาตุมวยบารมีมวยกระดูกเก่าเก๋าเกม ตอนเอาชนะ เอฟ สามสิบห้า ราชานนท์ไปอย่างสนุกครับ
พิพากษามวยไทยเสียนนท์ล็อกสามชี้ตัวเด็ด กินให้เข็ดทั้งประเทศ จากประสบการณ์กว่าสามสิบปี สืบลึก สืบจริงสืบถึง กลางอากาศแบบแม่นยำ ชี้ตัวเล่นให้ได้เปรียบ สมาชิกรวยกันทั้งประเทศ กับมวยหูคุณภาพโดดเด่นด้วยเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร สั่งสมาชิกเข้าออกแม่นยำที่สุดในขณะนี้ รีบสมัครเข้ามา เราจะรวยไปด้วยกัน กับทีมงานพิพากษามวยไทยที่ฮอตและมาแรงที่สุดในวงการมวยไทยในขณะนี้ สมัครก่อนได้เปรียบก่อน รวยก่อนใครกับทีมงานพิพากษามวยไทย ชี้ตัวเด็ดกินให้เข็ดทั้งประเทศ